สา ธุ สา ธุ สา ธุ ขอ อนุโมทนากับทุกๆครั้งที่เราได้มีโอกาสพบกันหรือได้รับฟังในสิ่งที่ พระอาจารย์ได้มีโอกาส เล่าเรื่องราวบ้างนะครับแล้วก็นำเสนอสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโมเดลที่ชื่อว่ารับมือ กับความตายอย่างผู้มีสติ ในทุกๆครั้งที่เราได้มีโอกาส เอื้อเฟื้อประโยชน์ต่อกันหนึ่ง คือผู้ฟังแล้วก็สองก็คือผู้ที่บรรยายอยู่ตรงนี้ ก็คือพระอาจารย์ปณิพงศ์ นะครับซึ่งหมายความว่า พ้องกันในการที่อยู่ในฐานะของ เรา นะครับวันนี้มีเนื้อหาสาระดีๆที่อยากจะนำมาเล่าสู่ให้กับเราทั้งหลายได้ฟัง ที่เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ ความตายนะครับเพราะว่าในโมเดลนี้ก็ได้ตั้งขึ้นก็เพื่ออยากให้เราได้ตระหนักรับรู้และทำความเข้าใจถึงสิ่งที่เป็นธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่เรานั้น ต้องมีโอกาสได้ รับฟังหรือว่าได้พูดคุยกันในเรื่องนี้พอ ให้เราได้เข้าใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในชีวิตของเรา ความตายเรา มีนัยยะอยู่ในช่วง3กาลเวลาก็คือ 1 ก่อนเราตาย 2 หลังเราตาย 2 เวลานี้เรามักจะได้ รับฟังแล้วก็ได้มีโอกาสคิดอยู่เหมือนกันว่าก่อนกับหลัง แต่เรามักจะขาดอีกหนึ่งช่วงเวลาที่สำคัญก็คือช่วงเวลาของ กำลังตาย นะครับหรือจังหวะที่เราต้อง แยกออกจากกายที่เราถือครองนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาใน3เวลาที่สำคัญ พระอาจารย์ก็จะขอพูดถึงใน เวลาแรกก่อนก็คือเวลา ก่อนตาย นะครับซึ่งหมายความว่าเราทุกคนคงอยู่ในช่วงเวลานี้จึงได้มีโอกาส นะครับดำเนินชีวิตอยู่ที่เป็นปกติของเราในทุกๆวัน นะครับทีนี้ก่อน ก็แปลว่าเรามีโอกาสที่จะสร้างสิ่งต่างๆเพื่อ เตรียม หรือเพื่อที่จะให้เป็นการสะสมนะครับในสิ่งที่เรารู้กันดีว่าในระหว่างที่ เราอยู่ กับการดำเนินชีวิต เราต้องสร้างความดีซึ่งเป็นความดีที่ต้อง มีมากพอสำหรับวันที่เราจะไปสู่หลัง ความตายนั้นนะครับเพราะฉะนั้นความดีก่อนนี้ สิ่งที่ทุกคนสร้างอยู่โดยความเข้าใจและความรู้ที่เป็นพื้นฐานของทุกคนนั้น คงไม่ได้แตกต่างกัน เราก็คงจะมี ความคิดเห็นที่ ได้ตักเตรียมในเรื่องราวต่างๆกับชีวิต ด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ และก็ด้วยหลักเหตุและผลของการดำรงชีวิตโดยทั่วไป การประพฤติอยู่ในความดีที่ว่าด้วย ทานศีลและก็ภาวนา ที่เรารู้กันดีว่าสิ่งทั้งสามนี้เป็นสิ่งที่ควรตักเตรียมไว้ในก่อนของเวลา ที่จะเรียกว่าความตายที่จะเกิดขึ้น แต่ทีนี้อยากจะให้เราได้ ขยายหรือว่าให้เห็นความชัดเจนของการเตรียมในสิ่งที่สำคัญ ในระหว่างจิตของผู้ที่อาศัยกายก่อนตายนี้ จะมี เรื่องของอำนาจที่ทำให้เราอยู่ในสภาพ ที่เรียกว่าปกติจนเรานั้นคุ้นชิน ก็คือพลังของตัณหาที่ว่าด้วยความโลภความโกรธและก็ความหลงผิดที่เป็นอารมณ์ของมารนั้น มักจะทำให้เรา อยู่ในอารมณ์ที่สร้างนะครับความคุ้นชินที่ทำให้จิตหรือผู้มาครองกายอย่างเรานั้น เกิดความขุ่นมัวและก็ความเศร้าหมองนะครับซึ่งหมายความว่า ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่โอกาสต่อการที่จะเป็นปกติ ที่เป็นอารมณ์มารนั้นมีมากกว่า นะครับเพราะนั้นการเตรียมก่อน ก็คือหมายความว่า อีกฝั่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ในระหว่างนี้ ก็คือการที่เราต้องมีพลังแห่งสติ นะครับซึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งในโปรแกรมจะเรียกว่า แม่นะครับคือสติเป็นฝั่งที่จะทำให้เราเกิดพลังงานบวก อันที่จะทำให้เรานั้นได้ออกจากอำนาจของอารมณ์มารทั้งหลาย ที่ว่าด้วยความโลภโกรธหลงนั้นให้มาอยู่ที่ปัจจุบัน นะครับทำให้เราเป็นผู้ที่มีความ สดชื่นแจ่มใสและก็เป็นจิตที่มีความเจริญงอกงาม ในพลังแห่งสติ อันแปลว่าในช่วงเวลาก่อน นะครับที่เราจะไปสู่ความตายนั้นเรามีทั้งโอกาสในการที่จะสร้างความเป็นปกติในการเป็นผู้มีสติได้ด้วย นะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าทานศีล หรือภาวนาที่เราจะ ทำไว้ในขณะเวลานี้ ก็คือการทำอย่างเป็นผู้มีสตินั้น จะเพิ่มเติมในส่วนของการกระทำทั้งหลาย ที่เราทั้งหลายได้เพียรทำอยู่แล้วนะครับให้ มีความชัดเจนและเป็นปกติที่ดีขึ้น ในจิตของผู้ที่มีโอกาสได้ทำ นะครับบุญกุศลในฐานะของความเป็นมนุษย์ผู้ที่มีชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับในการเตรียมสิ่งต่างๆหรือสะสมในสิ่งที่ดีงาม ในเวลาที่เราเรียกว่าก่อนที่เราจะตายนั้น จึงเป็นเรื่องที่ทุกคนนะครับต้องมั่นใจว่าในช่วงเวลานี้ เราได้อยู่กับความเข้าใจถึงการมีสติอย่างแท้จริง นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องเตรียมก่อนตาย ส่วน ในช่วงเวลาที่2คือหลังความตาย มีเขาเล่าว่าเนาะ นะครับผู้รู้ท่านก็มาเล่าให้เราฟังหรือ แม้กระทั่งมีผู้ที่ ตายแล้วก็ฟื้นนะครับซึ่งมีจำนวนไม่มากแต่ ถ้าเรา นะครับได้รับรู้ในเรื่องเหล่านี้เราจะเห็นว่าผู้ที่ผ่านความตายแล้วก็กลับฟื้นมาเป็นผู้มีชีวิต ทุกๆท่านนะครับก็จะย้ำชัดว่าให้เพียรสร้างความดีแล้วก็กลับมาเพื่อจะเล่าให้คนที่ยังไม่เคยตายอย่างเราทั้งหลายนั้น ให้เพียรสร้างความดีให้มากนะครับเพราะหลังความตายที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่อาจที่จะคิดได้ว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไรในตรงนั้นแต่ผู้ที่เล่านั้นกลับย้ำชัดว่าให้มนุษย์ผู้มีชีวิตนั้นพึงทำความดีให้มาก โดยเฉพาะความดีที่อยู่ในทานศีลและภาวนา นะครับทุกคนบอกอย่างนั้นเช่นกันหมดเลย ทีนี้ พระอาจารย์ก็เพิ่มเติมในความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องหลังความตาย นะครับพระอาจารย์ก็จะเปรียบให้เราได้เข้าใจโดยง่ายมากขึ้น ถ้าเกิดเป็นหลังความตายถ้าเราเปรียบให้เราเหมือนมองง่ายในวันนี้ นะครับซึ่งเป็นปัจจุบันนี้คือก่อน นะครับแต่วันพรุ่งนี้เปรียบเหมือนว่าเป็นวัน นะครับที่หลังความตายก็คือเป็นวันพรุ่งนี้ที่เราไม่รู้เลยว่า จะมีหรือไม่มีเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเมื่อเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย จะมีอะไรอยู่นะครับให้เราได้เจอหรือว่าให้เราได้ทำก็ตามแต่ แต่เรารู้ดีว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญ ที่เราต้องทำสิ่งนะครับความดีหรือสิ่งที่สำคัญให้กับเราก่อน เพื่อวันพรุ่งนี้ ถ้าเป็นอาหารเราก็จะมีอาหารที่ได้ กินอย่างเพียงพอ ถ้าเป็นทรัพย์เราก็จะรู้ได้ว่าทรัพย์ที่ต้องใช้วันพรุ่งนี้เพียงพอ หรือถ้าเราจะมีแผน หรือกิจกรรมใดที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เราก็จะรู้วันนี้เราต้องเตรียมให้เพียงพอ นะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาหลังความตาย เราคงจะ ต้องทิ้งไว้นะครับให้มันเป็นปริศนาหรือว่าเป็นเขาเล่าว่าแต่เราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าความเชื่อของแต่ละบุคคลนั้นก็มีต่างกันไปนะครับเพราะว่าเรารู้ดีว่าความคิดเห็นนั้นเราต่างกัน แต่เบื้องหลังของความตายต้องเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่สำคัญก็คือการรับผล แห่งปัจจุบันนี้ที่เราต้องไปรับผลด้วยตัวของเราเอง และที่สำคัญในช่วงเวลาที่3นะพระอาจารย์อยากให้เราโฟกัส แล้วก็รับฟังในสิ่งนี้เป็นสำคัญนะครับในขณะที่เรากำลังจะตายหรือในช่วงเวลา อันใกล้สู่การแยกออกจากร่างกายนี้ที่เราอยู่ อาศัยมานานนะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ก็เลยมีคำถามที่อยากจะถามเราว่า นะครับถ้าหากว่าเราจะต้องตายในขณะเวลานี้จริงๆในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนี้ เราจะทำอย่างไร นะครับถ้านักเรียนลองคิดทบทวนดูว่านักเรียนมีวิธีที่ตอบตัวเองได้ หรือเรายังไม่มีคำตอบให้กับตัวเอง ถ้าเราอยู่ในฝั่งของผู้ที่ยังไม่มีคำตอบให้กับตัวเอง ก็เท่ากับว่า เราไม่สามารถที่จะ รับมือหรือทำอะไรได้ในฐานะของผู้ที่กำลังจะตาย นะเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญในช่วงเวลาที่3นี้ พระอาจารย์จึงอยากจะนำประสบการณ์และก็เล่าสู่ให้เราฟังว่า นะครับในสิ่งที่สำคัญที่เราจะได้เจอคำตอบว่า ในขณะที่เราตายเราจะต้องทำยังไงนั้น เราก็ต้องมาถามตัวเองก่อนว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย เรารู้จักตัวเรา เราเข้าใจตัวเรา ในฐานะจิต ผู้มาครองกาย และกายที่เป็นผู้ให้อาศัย จิตนี้ที่อยู่ร่วมกันแล้วหรือยัง นะครับในความหมายนี้จึงจะสำคัญว่า ถ้าเรายังไม่ได้มีความเข้าใจ ในการอยู่อาศัยร่วมกันระหว่างเราคือจิต กับกายที่อยู่อาศัยกัน นะครับอย่างชัดเจนแล้ว เราย่อมไม่มีคำตอบชัดเจน ว่าเราจะทำอย่างไร ในเมื่อเวลาที่เราจะต้องแยกย้าย นะครับออกจากกายที่เราอาศัยอยู่นี้ ความตายคือความเปลี่ยนแปลงชนิดหนึ่งนะครับที่ไม่ต่างกับธรรมชาติทั่วไปในทุกๆสรรพสิ่ง ทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลง แต่เหตุว่าสิ่งความเปลี่ยนแปลงชนิดนี้ เราไม่เคยเจอ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญก็เลยต้องมาอยู่ที่ก่อนตายอีกแล้วนะนักเรียนก็คือเวลา ที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ สิ่งที่เราจะสามารถตอบได้ ด้วยความมั่นใจว่า ในขณะที่เราต้องตาย เราจะทำยังไงนั้น 1. คือเราต้องรู้จักตัวเราก่อน เราคือใคร นะครับเราคือผู้ใด ที่มา อาศัยอยู่กับกายนี้ นะครับคำตอบที่พระอาจารย์บอกก็อาจจะ เป็นเหมือนไกด์ไลน์หรือว่าให้เราลองทวนคิด นะครับว่าตรงกับความคิดของเราหรือเปล่านะ เราคือจิต ผู้มาครองกาย นะครับ นักเรียนคิดว่าอย่างไรเนาะกับจิตผู้มาครองกาย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ในฐานะผู้ที่ มาครองกายนี้ จะสามารถรู้จักตัวเองได้ผ่านนะครับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสติปัฏฐาน 4 นะครับหรือคัมภีร์ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสสอนไว้ นะครับให้พระสาวกทั้งหลายนี้ได้เรียนรู้ให้เกิดความเข้าใจ ในการเป็นชีวิตของมนุษย์นะครับผู้ที่ นะครับมี กายหรือบ้านนะครับหลังนี้ นำมาเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และพิจารณาความจริงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา พระอาจารย์เชื่อว่าเราทั้งหลาย นะครับมีความสนใจและก็สำคัญใน การปฏิบัติหรือการภาวนา หรือที่เราจะเรียกกันว่าการนั่งสมาธิหรือการเจริญสติก็ดี นะครับทุกๆคนก็พยายามที่จะ ให้ไปถึงความเข้าใจอย่างถูกต้องในเรื่องของ การ เข้าถึงในทางของการปฏิบัติหรือที่เรียกว่า ปัญญาในการภาวนาที่จะเกิดขึ้นกับ จิต ที่มีบุญสัมพันธ์นะครับกับคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น นะครับจึง อยากให้เราได้มีโอกาสนะครับใน การฝึกฝนและก็เรียนรู้ในหลักของการเจริญสติ ผ่านโปรแกรมเนาะที่ชื่อว่า MRP นะครับ MRP ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เราได้เคย รับฟังและก็ได้มี การอธิบายในหลายๆ ครั้งให้กับทุกคนได้ นะครับฟังและก็ได้มีการชี้นะครับประโยชน์ต่างๆแล้วเนาะแต่วันนี้พระอาจารย์เพียงอยากจะบอกกับเราว่า นะครับถ้า เรารู้ว่าความเป็นปัจจุบันที่แท้จริง ผ่านนะครับในการเรียนรู้ในวิธีการที่ถูกต้องเกิดขึ้นแล้ว คำตอบที่นักเรียนจะได้ในระหว่าง ของการเรียนจนไปถึง เวลาที่เราจะต้องใช้ นะครับวิธีการที่เราฝึกฝนนี้ ไปรับมือในช่วงเวลาที่สำคัญคือกำลังจะ ตายหรือว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย นะครับจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการพ้นจากนะความทุกข์อันเกิดขึ้นว่าด้วยกายที่ตาย พระอาจารย์ต้องบอกก่อนนะว่ากายตายนะครับเพราะที่สุดกาย ที่เราถือครอง ลมหายใจ ไม่เคลื่อนพัดเข้าหรือพัดออก หมายถึงกายนั้นตาย นะครับแต่ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าเมื่อลมหายใจดับแล้วอวัยวะส่วนที่เป็นสมองนั้นยังทำงานอยู่ แต่ถ้าในทางของความรู้ในสติ นะครับก็หมายความว่าถ้าลมหายใจหยุดก็หมายถึงว่ากายนี้นะครับได้มีสภาพความเปลี่ยนแปลงเข้าสู่กายที่ตายเป็นที่เรียบร้อย นะเพราะฉะนั้นเมื่อกาย ของเราเนี่ยเข้าสู่สภาพความเปลี่ยนแปลงใน เวลานั้นนะครับเมื่อผู้ฝึกหรือผู้ปฏิบัติที่ทำอย่างถูกต้องถูกวิธีการเราจะรู้ว่า ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับกาย เราก็มีประโยชน์ตรงนั้นนะครับที่จะนำสิ่งความเปลี่ยนแปลงนั้นมา เข้าสู่การพิจารณาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อให้เราเกิดนะครับความเข้าใจและการปล่อย สิ่งที่สำคัญก็คือการปล่อยออกจากความยึดมั่นถือมั่นในกายที่เราถือครองนี้ นะครับซึ่งเวลานั้นแหละเป็นเวลาที่เราจะได้นำความรู้และความเข้าใจทั้งหมดนะครับไปใช้ คือการที่เราต้องถอยออกจากความยึดมั่นถือมั่นในกายที่เราถือครอง และแน่นอนว่าในขณะหนึ่ง ขณะจิตที่เกิดความเปลี่ยนแปลงชนิดนั้นนะครับจิตผู้มาครองกายที่ฝึกฝนเป็นอย่างดีแล้วก็ต้องปล่อยวางนะครับในตัวเองด้วยก็คือจิตผู้ที่มาครองกายนั้นก็จะมีห้วงเวลาของการที่ต้องดับไปพร้อมกับกายที่เราถือครอง นะครับช่วงเวลาสำคัญในคำตอบก็จะไม่มีว่าต้องอธิบาย หรือบอกกับใครแต่ว่าเราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองว่าในขณะนั้นเราต้องทำอย่างไร นะผู้ฝึกก็จะมีโอกาสนะครับที่จะไปถึงจุดนั้นอย่างเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ แต่ถ้าเรานะครับไม่ได้พิจารณาหรือไม่ได้ฝึกฝน เราก็จะไม่รู้เลยว่าในขณะนั้นเราต้องทำอย่างไร คำตอบนะครับอยู่ที่นักเรียนจะต้องทำสิ่งหนึ่ง ก็คือการเรียนรู้นะครับในหลักของวิชาที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ ให้ดีที่สุดนะครับตามโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้3ช่วงเวลาพระอาจารย์สรุปให้เรา นะครับได้รับฟังอย่างนี้และก็หวังอย่างยิ่งว่านะครับถ้านักเรียนมีความสนใจหรืออยากจะเข้ามาสู่การเรียนรู้ในสิ่งที่พระอาจารย์นำเสนอมาโดยตลอดก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า MRP นะพระอาจารย์ยินดีนะครับแล้วก็มาสเตอร์ทุกท่านก็มีความยินดีที่จะแบ่งปันความรู้นี้ให้กับเราทุกๆคนในทุกๆเวลาด้วยนะครับ วันนี้พระอาจารย์ได้นำเสนอเรื่องราวสาระพอสังเขป ก็คงจะเหมาะสมกับเวลาแล้วนะครับก็ขอ อนุโมทนาบุญกับผู้ที่รับฟังและก็รับชมทุกท่าน ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพระอาจารย์ก็คงจะมีเรื่องราวเนื้อหาสาระที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวต่างๆนี้มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันในโอกาสหน้ากับโมเดลที่ชื่อว่า รับมือกับความตายอย่างผู้มีสติ เจริญพร